ก่อนจะจากกันไปมารับชมสาระดีทางไทยเบฟครับวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่า SX 2025 CEO Panel ครับปรับแนวคิดพลิกธุรกิจท่ามกลางความผันผวนโลกครับไปรับชมครับ CEO ีอองค์กรใหญ่ถอดบทเรียนการปรับตัวสู้พายุเศรษฐ,ฐกิจโลกสู่อนาคตยั่งยืนร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์พร้อมทั้งข้อเสนอแนะถึงแนวทางการปรับตัวองค์กรทุกระดับในมิติต่ตางๆเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบโลกที่ผันผวนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มหาอำนาจในโลกเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจพอมันเป็นสองขั้วแบบนี้การปรับตัวของทั้งสองประเทศเนี่ยกระทบทั้งโลกแต่ถ้าเรามองในมิติของประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ต้องมองว่าในวิกฤตมันมีโอกาสอยู่การผัดเปลี่ยนหรือผัดไปของระบบเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของความยั่งยืนเนี่ยมันจะเร่งตัวเร็วขึ้นพร้อมๆไปกับการปรับตัวของหัวโซ่ประทานของโลกถ้าเรามีซัพพลา c h a i ที่ เข้มแข็งในหลายๆจุดและสามารถ c คอล a เบ r a เ e รกันได้เนี่ยเราสามารถรีคอนเน็กต์สปายเชนในเน็ตเวิร์กเนี่ยได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นซึ่งจริงๆหลักๆก,ก็คือทำอย่างไรให้องคอ์กรของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นบรสเลียนอัจายนะครับมีความคล่องตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนไปในสถานการณ์ที่มันปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลายังมองว่าทางด้านการเงินการคลังของโลก จะมีผลในการที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชากรของโลกใน8 0 0พกว่าล้านคนทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในทุกภาคส่วนไม่ว่าเราจะพาร์ทเนอร์กับใครในภูมิภาคหรือในระดับนานาชาติก็ตามน้องๆเด็กรุ่นใหม่ทีทุกคนที่เข้ามานี่แสดงว่าทุกๆคนกำลังเข้ามาช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นปรับตัวให้สอดคล้องบริบทโลก เตรียมความพร้อมเพื่อตอบรับเทรนด์เพื่อหาโอกาสใหม่ๆเพิ่มศักยภาพสปพพลาเเชนเข้มแข็งยืดหยุ่นและยั่งยืนผู้ทางไปสู่ New เอ g นจิบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน